เต้าหู้น่ะมีกระโดดนำด้วยจ้ะ
แม่น ต้องกินเต้าหู้
ถ้าตามกินเต้าหู้มันก็จะมีกระโดดกินได้
เอาฟูดปูด ให้คุณครูช่วยไหมคะ
ครูก็ค่ะ
ต้องทานหมูให้หมดนะ ทานเต้าหู้ให้หมดด้วย จะได้มีแรง
ของหนูเต็ม
หมูสับเหมือนก้อนเมฆเลยเนี่ย เหมือนลูกบอลเลยเนี่ย
เป็นวงกลม
ใช่ เป็นวงกลม
อย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เอาทาน น้องฟอยทานหมูสับด้วยนะ โอ้ย ถูกใจอ่ะ โอ้
กินผัก
ว้าว
กูก็กัดกูก็มา
ครับ ครับ ฮ้อนบ่ คันฮ้อนเป่ากันเด้อ บ่ฮ้อนเลยบ่ <laughs> ใจเย็นๆ คุณครูถ่าได้
ครูบอกว่า อย่าหัวแกปาก อย่าบอกว่าอย่าใจร้อน
ใช่ค่ะ โอ้ คุณครูก็จะไม่ใจร้อนค่ะ ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนเลยบ่ ค่อยๆ กิน คุณครูถ่าได้อยู่ โอ้โห กินผักด้วย ครับ กินหมูพร้อมเด้อ สิได้สูงๆ
สูงจัง กินไม่บ่ สูงจังไม่บ่
แม่น
สูงกว่าตัวละดีด้วยบ่ ตัวดีตัวสูงสูงกว่า